คนเราเนี่ยแม้จะ ลุ่มหลงหรือฟุ้งเฟ้อยังไงก็ ชอบความสวยงามชอบความร่ำรวยไม่ชอบทุกข์มีแต่สุข แต่ ดังโบราณกาลที่ว่า โสเจ้าจงมาดูโลกนี้อันตรการ ประดุจราชรถที่งดงาม คนเขายังคล้องอยู่ แต่ผู้รู้ หาเกี่ยวข้องไม่ เพราะว่าโลกมนุษย์เราเนี่ย มีพร้อมด้วย เบญจกามคุณ ห้า เบญจกามคุณห้าก็คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ เราได้เห็นบ่อยๆได้ดูบ่อยๆได้ดูของสวยงามได้ดูของที่ไม่สวยงามใจมันก็เฉยๆ ใจก็ฟูฟัก ได้กิน ที่ หอมมั่งกินที่ไม่หอมมั่งใจมันก็ได้ประจำนะ ได้ริมรส บ่อยทุกวันวันละ3เวลาอย่างพระภิกษุเนี่ย2เวลาเช้าเพล เย็นก็เลิก ไม่มีอะไร แต่คนเรานี่3มื้อ งานราตรีงานสโมสร ริมรส รสก่อยรสเค็ม สัมผัส ก็ทั้งร้อนทั้งหนาว ก็เอาเสื้อผ้าอาภรณ์มาห่มกันร้อนกันหนาวถ้าร้อนก็เปิดแอร์เปิด condition เปิดพัดลมไปตามอัตภาพ ได้ยินแต่เสียงที่ไพเราะ เสียงที่ไม่ไพเราะได้ยินทุกวันคนเราเนี่ย คนเราลองไปดูเหอะเรื่องการได้ยินเนี่ย ผู้ที่มีอาชีพตำรวจเนี่ย ไม่เคยเลยเป็นอาชีพที่มีทุกข์เนี่ยคุณตำรวจทั้งหลาย ไม่มีใครเลยที่จะมาปรึกษาเรื่องดีๆมีแต่เรื่องทุกข์ใจนั้นเป็นวิบากกรรมของท่านตำรวจ เชิญชวน ผมเนี่ยอุตส่าห์ไปได้ทรัพย์มาเนี่ย ขอให้ มหาโจรทั้งหลายจงมอบ ทรัพย์นั้นกลับมาคืนเจ้าของเถอะเจ้าของเนี่ยทนยากทุกข์ยากไม่มีหรอกเพราะตำรวจเนี่ยได้ยินแต่เสียงที่ไม่ค่อยดี ประจำอยู่ในอาชีพนั้นประจำเนี่ยเรื่องร้อนใจแต่ก็บริหารงานเก่งนะพอกลับบ้านมาก็รู้จักวางใจได้บางคนก็ลาบวช3 เดือนเข้าพรรษาบางคนก็มีโอกาสงานคัตฤกษ์ก็ได้โอกาสก็ขอลาบวชเพื่อเข้าแคมป์ให้ใจดี รูปรสกลิ่นเสียงมันมีทุกคนนั่นแหละ แต่หาอยู่ข้องไม่เมืองไทยเราดี เราต้องหาบุญพิเศษอย่างคุณตำรวจหรือคุณทหารเนี่ยอยู่ในอาชีพที่น่าเห็นใจ เพราะแต่ละอาชีพเนี่ย มีแต่ทุกข์ร้อนตรากตรำ เพราะนั้นโรคนี้สวยงามได้ยศได้บ้างมาก็เพียงชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวก็เป็นตาแก่ปลดเกษียณไว เพราะว่าเบญจกามคุณเนี่ยอยู่ได้ไม่นานความหนุ่มความหล่อความสวย เพราะว่าต้องส่งคืนเจ้าของไป แต่ก็โอกาสคนไทยเราเข้าแคมป์ประพฤติปฏิบัติธรรมหาที่สงบกายสงบใจ เพื่อ ไม่ต้องมาถูกนินทาลับหลัง เพราะว่าบางคนเนี่ยเพราะรักหลงเพราะรักชอบเพราะรัก นะบางคนเนี่ย ไม่รักเพราะโกรธเพราะเกลียด นะ บางคนเนี่ย กลัว บางคนเนี่ยไม่ชอบเพราะกลัวกลัวภัยจะมาหาตัว บางคนเนี่ย เรียกว่า ในพยคติเนี่ย เพราะรักเพราะหลงเพราะกลัวเนี่ยมันทำให้ จิตใจ กระวนกระวาย มีความสับสนอยู่ตลอดเวลาก็ต้องให้นำจิตมาไว้อยู่ในกาย ให้นำใจมาไว้อยู่ในตนให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ให้กระเพื่อม ให้อยู่นานๆให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายตลอดศูนย์กลางกายฐานที่7เหนือสะดือ2นิ้ว จะชะลอความแก่เฒ่าชราทั้งหลายจะมีมหาโชคมหาลาภ จะใจหยุดนิ่งเป็นดวงสว่างนั่นแหละคือพบความสุขภายในปิติสุขเอตทัคคตารมณ์เราประคองตลอดใจ24นอนั่นแหละหนทางพ้นทุกข์ได้ดีที่สุดเลย